อยากได้ที่ไหนล่ะ
มันดี
น้ำมันในแค่นี้ก็ป่านแทงตายอ่ะ
มันดีกว่าตรงไหนวะไอ้สัตว์
ไปเถอะปะ กระบองใช่ไหม
อะไรวะ
กระบองเหรอกระบอง โอ้โห
อ้าวเหี้ย
โอ้โห กำลังพูดเลย
สวัสดีเพื่อน
อุ้ย ไม่ต้องมายุ่งกับกู
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเฮ้ยถอยไป
นี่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 เป็นไงมึงเออ มันมันไม่ได้เผาแท่งหรอกมันเผากู
เขากูสองคนเนี่ยไอ้สัส
อะไรกูไม่ได้ตั้งใจกูแค่เจตนาเพียงเล็กน้อย
ไม่แก้แค้นนะชัดว่าแมน
เฮ้ยอย่าไปเชื่อไอ้บูม อย่าไปเชื่อไอ้บูมว่าเกม
อ้าวไอ้สัส
กระทืบมันกระทืบมัน
ไอ้ยไม่รู้เรื่อง
ขอเลือดไป
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอนั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โห
อ้าว
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ช่วยมันนิดนิดช่วยมันช่วยมันเด้อ ไอ้ อ่ะอ่ะอย่าตายเพื่อน มึงยังเป็นตัวล่อที่ดีอยู่
เดี๋ยวผมไปกับฟอร์ดเกมนะ โอ้
มึงย้ายมึงเอฟเพลงไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึง
จะใครจะปิด
Okay. Damn it! Come on.
เฮ้ย อะดรีนาลีน
เป็นเหี้ยอะไร
มันกดไม่ติด
Jesus.
มันไม่ติดอ่ะ
แคปแม่งเลย
มันกดไม่ติดว่ะเยี่ยปุ่ม
เฮ้ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่ากดไม่ติดเหรอ
E เป็นเหี้ยอะไรวะ ปุ่ม E เป็นเหี้ยอะไรวะ
ได้ข่าวว่ากดไม่ติดเหรอ
อ่ะกดไม่ติดกันกูออกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย โอ้ขอโทษ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย